ผิวมีปัญหาหยุดได้ด้วยสมุนไพรจีนราคาหลักร้อย หยุดทรมาน คัน เจ็บ สะเก็ดเงิน น้ำเหลืองเสีย กลากเกลื้อน เรื้อน สังคัง งูสวัดแพ้เหงื่อ แผลผิวหนังเรื้อรัง แพ้ง่าย ผิวแห้งเป็นขุย เชื้อรา หลอดนี้เอาอยู่จ้า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะคะซูไดฟูครีมนะคะเป็นสมุนไพรจีน 100% เลยนะคะดูนะคะอันนี้เป็นภูมิแพ้นะคะเวลาแบบเหงื่อออกก็จะคันแพ้เหงื่อตัวเองแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ ตัวนี้เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูนะคะเวลาทาเข้าไปนะคะจะรู้สึกเย็นๆนะคะตรงนี้มันจะมีแผลนิดนึงนะเวลาทาพยายามอย่าให้ไปโดนตรงปากแผลนะคะ สำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะคนที่เป็นลมพิษภูมิแพ้อะไรเงี้ยมีเยอะมากแนะนำเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะว่านานแค่ไหนถึงจะยุบนะคะตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่ม 15 นาทีนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าใช้เวลานานแค่ไหนเขาถึงจะยุบ ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะที่เราได้ทายาตัวสมุนไพรจีนไปนะคะตอนนี้ก็ รอยบวมหายแล้วนะคะ ก็จะมีแต่รอยปากแผลนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีรอยแดงรอบๆนิดนึงแต่ว่าไม่บวมแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะคือตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว หายไปเลยทั้งรอยแดงรอยบวม เหลือติดแต่ปากแผลที่เราเกา รุนแรงไปหน่อย นะคะ ให้ทุกคนดู ไม่เหลือรอยเลย นี่จ้าแนะนำเลยนะคะ คันลมพิษอะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับโรคผิวหนังใช้ได้หมดเลยนะคะบางวันเนี่ยเอาแต้มสิวด้วย ตัวยาจะเป็นเย็นๆนะคะจะรู้สึกเย็นๆไม่แสบผิวหนังค่ะเป็นสมุนไพร 100% เลยค่ะไม่มีสารสเตียรอยด์จ้า ตัวนี้ดีจริงๆเลยค่ะ